เดินมาทำไม
ของดี อุ้ยกวี Celestial เกิดโคตรเยอะ Celestial Lucky Block
ตัว
มันเป็น Celestial Lucky Block
ทำไมต่อ
โคตรเยอะ3 ล้านตัว คือมันหมดแล้ว ไม่มีอีกแล้ว แต่ผมได้มาหนึ่งอันว่ะ อุ้ยเวล35ก็เยอะนะ อืม อืม เออ อืม ก็ได้นะ ไม่กากไม่ดี ไม่กาก ไม่ได้โหดไม่ได้กาก ก็ประมาณปานกลางแหละ ฮะ10 นาที เฮ้ย ที่ว่า จะเกิดใน10 นาทีว่างั้นเลย หรือว่าเกิดนะ หรือว่าเกิดแล้ว น่าจะเกิดในอีก10 นาที นี่เหรอนี่เหรอที่ใครที่คนซื้อ อ๋อจะเกิดในอีก10 นาที เฮ้ยวันนี้โชคดีโว้ย ยาคริสตัลมาแล้ว เจอหนึ่งอันแล้ว ไม่ใช่ มันต้องดูดีๆว่ะ ต้องดูดีๆ ถ้าดูไม่ดีนี่ไม่เจอเลยนะ คริสตัล lucky block ไม่มันคือ gem จักรวาลอ๋อ อุ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหไม่ทัน อันนี้ก็โหด เมื่อกี้เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะ เขาทำดีขึ้นนั้นอ่ะเนี่ยนะ เอ้ย ไม่เห็นมีออร่าแล้ว ผมว่าเซิร์ฟนี้ผมควรย้ายเซิร์ฟว่ะ มันโหดเกินว่ะ ไป เซิร์ฟต่อ แต่จะไม่อันนั้นนะตัดคลิป นะ ดูกันว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟเดิมหรือ ก็ได้ แต่ ID Y Lucky Block อันนั้นผม ไม่เอา เนี่ยไอ้นะ150ไม่เอา เอา8 billion เป็น หลุม ดีเจน lucky block 92ฮะ เฮ้ย เคบ็อก พี่เคบ็อก สวัสดีครับพี่เคบ็อก ขอขยี้ตาแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ปะ อันนี้ผมว่าผมตาฝาดนะ อันเนี้ย ผมว่าผมตาฝาดจริงๆแล้วล่ะ ผมอาจจะตาฝาดนั่นไงเนี่ยผมตาฝาด มันไม่มี <laughs> เสียดายว่ะ ผมตาฝาดจริงๆอ่ะ มัน ไม่มีมันไม่มีมันไม่มี แปลกๆ ไม่มีใช่ปะ300 วิวัด ไม่มีใช่ปะ มันไม่มีมันไม่มีผมตาฝาดแน่เลย ตาฝาดตาฝาด มันไม่ใช่ดีวายหรอก มันไม่น่าเกิดง่ายขนาดนั้นใช่ปะ กระเด็นมาไกลหลายล้านเมตรเลย เออเมื่อกี้ผมตาฝาดจริงๆมันไม่มี มันไม่มี เออทุกคนตาฝาดเออมันไม่มี น่าสนใจดี ดีไวลัคกี้บ็อกมันเมื่อกี้มันมีจริงใครแม่งเสกวะเออมันมีผลต่อเซิร์ฟที่แล้วด้วยวะ4 นาที จะมีไออีเวนต์ นั้นมาในอีกไม่กี่วิ หรือไม่กี่ชั่วโมง เลย มา เต็ม เต็มมัน ไม่ใช่เต็มมันคือเต็มมัน มึงจะรู้เหตุผลที่ผมยังไม่ rebirth 25กันสักทีใช่ปะ มีดีวายอยู่ตัวเอง ดีวายมันหายากอะ แหวะ ไม่ตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดีนะมีภูมิต้านทานเรื่องความเกย์ เขาเรียกว่าภูมิต้านทานเรื่องความเกย์ใช่ปะ เขาเรียกแบบนี้ โอ้โหเวล2คือ90,000นี่มันก็เยอะไปเออพี่ นี่จบ ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่ง เยอะเกิน แป๊บ เด้งกลับมาดูให้เลย แล้วถ้าผมอันเนี้ย ก็จะเด้งกลับมา สนุกว่ะ สนุกว่ะเนี่ย ดูท่ามันแปลกๆใช่ปะที่จริงมันโคตรสนุก ตรงไหนวะ ไปไหนอะพี่ <laughs> เด้งกลับมาดู เห็น เที่ยว1 นาที แรนดอม เอฟ ว้าวเมื่อกี้โปหรือเปล่า หรือผมตาฝาดน่าจะ ตาฝาด ขาวๆพุ่งไปเมื่อกี้ เกือบแล้ว ชัดเจนเกือบตาย ตายดีนะที่เขาตายก่อน แต่ผมก็ตายไปด้วยดิ เลิกไม่กี่วิ โอ้ยมันไม่เข้ารูอ่ะ ล่องไม่ใช่รู ช่างมันเตเลเทียวไม่ต้องไปอันนั้นหรอกไม่ต้องไปซีเลือด เลือด อะไรล่ะ ซีเรียสไม่ใช่ซีเลือด จะกินเลือดมนุษย์ให้ได้เลยใช่ปะ กี่บาทเราต้องดูค่านี้ก่อน5 billion ผมมีอยู่10เหลือ1 ล้านเลย จ้าเลยอ่ะมาจ้าเลยอ่ะ ลิขสิทธิ์ จ้าเลยจ้าเลย อันนี้คือกำลังหาตัวผสมนะ รู้จัก เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ แค่ขยับที่ก็เลยมีเสียงหมอน เล่นอยู่บนเตียง <laughs> เงี้ย อ้าวหายอ๋อเนี่ยแต่ เสีย5 billion ฟรีจริง พี่ดิโม เฮ้ยเอ้า โอ๊ยเจอแบบนี้อีกแล้วหลายรอบแล้ว1 นาที ออกไปอย่ามาบัง เด็กสมัยนี้เนี่ยช่วยไม่ได้เนี่ยมาบังของคนอื่น อ๋อโอเค ผมอยากรู้อย่างหนึ่ง แป๊บ ขอหาคลิปเกมให้ได้ก่อน โอ้มันหายากเนี่ยแทบไม่มีเลย พวกตัวติดสถานะเจ็บเนี่ย เฮ้ย ไม่กี่วิ เรื่องเงินผม รถโคตรเยอะ แต่ความเร็วก็เร็วนะ แต่ก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้น คือพี่เอาจริงดิ พี่เขาไม่น่าจริง เขาจะพูดเล่นๆใครแม่งซื้อวะ แต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ บาย